สุขเกิน10มิกกลับมานำเสนอความสุขความประทับใจให้เที่ยวทั่วไทยกันได้อีกครั้ง กรมการท่องเที่ยวภูมิใจสร้างจุดขายใหม่ ต่อยอด โดนใจ สัมผัสวิถีไทยกับชุมชนที่ได้มาตรฐานจากกรมการท่องเที่ยว เพิ่มทั้งความสุขให้นักท่องเที่ยว และเพิ่มมูลค่าให้การท่องเที่ยวโดยชุมชนทั่วประเทศ 1 ใน 4 จุดขายใหม่ได้แก่ Homestay บ้านสวยด้วยอัตลักษณ์ ที่นำอัตลักษณ์และผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของชุมชน มาปรับใช้ในการตกแต่งให้มีอัตลักษณ์น่าประทับใจ เสมือนนอนอยู่ใน boutique hotel สัมผัสได้ถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชนได้เลยครับ
ความสุขง่ายๆนะครับ สามารถหาได้จากการท่องเที่ยวโดยชุมชน มองหาสัญลักษณ์มาตรฐานการท่องเที่ยวโดยชุมชนและ Homestay อันนี้เลยนะครับ
สุขเกิน10ต่อยอด โดนใจ สัมผัสวิถีไทย กับชุมชนที่ได้มาตรฐานจากกรมการท่องเที่ยว